มาแบบไม่ได้มานานครับ วันนี้มาดู patch กันแบบเจาะลึกนิดนึงสำหรับ patch ใหม่ที่เข้ามาประมาณสัก สอง อาทิตย์ได้แล้วครับ ถามว่าทำไมมาช้าก็ต้องบอกก่อนเลยว่าก็ไปรีวิวมาเลยแหละ ไปลองเล่นมาอย่างหนักหน่วงว่า patch มันเป็นอะไรยังไงครับ แล้วก็เอามารีวิวให้ฟังกันนะสำหรับคนที่ไม่ได้มีเวลาเล่นบ้างหรือว่าคนไปเล่นเกมอื่น โอเค มาดูกันว่ามันมีอัปเดตอะไรบ้างเนี่ย แล้วก็ก่อนที่จะพูดถึงความรู้สึกที่ได้เล่น patch นะมาดูกันก่อนว่าตัวเกมเนี่ยมันอัปเดตอะไรมาบ้างครับ เอาหัวข้อสำคัญสำคัญแล้วกันนะ ตั้งค่าการส่งบอลก็คือตอนนี้การส่งบอลมันปรับได้แล้วนะไอรายละเอียดนี่ใครที่อยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมมาอ่านกันได้ ถ้าเกิดผมอ่านให้เนี่ยคลิปมันจะยาวเกินไป แล้วก็มันจะเป็นการอ่านให้ฟังมากกว่าครับ ซึ่งผมจะสรุปให้แล้วกัน การตั้งค่าส่งบอลตอนนี้มันสามารถตั้งได้แล้วระหว่างเนี่ยสิบค่าครับหนึ่งถึงสิบ ไปลองดูกันว่าจะถนัดแบบไหนครับ แล้วก็มีคลิปบอกบอกนะว่าเออมันตั้งตรงนี้เป็นยังไงก็มากดดูกันได้ครับ เพิ่มประสิทธิภาพในการยิงและส่งบอลเนี่ยในการส่งเนี่ยอันนี้ค่อนข้างเห็นชัดอยู่นะ แต่ในประสิทธิภาพในการยิงก็ต้องบอกว่าขึ้นอยู่กับรูปแบบในการยิงด้วยครับ อย่างเช่น ยิงปั่นค่อนข้างโอกาสเข้าเยอะขึ้นแล้วกัน อย่าเรียกว่าเข้าง่ายเลย ส่วนยิงไกลก็ drop ๆลงมาครับ มาดูหัวข้อต่อไปครับ ปรับสมดุลการเปิดบอลอันนี้ก็เห็นได้ชัดนะ คือลูกเปิดโหม่งเนี่ยถามว่าโหม่งเนี่ยผมยังมองว่าเหมือนเดิมนะเว้ย เรื่องโหม่งเนี่ยเพียงแต่ว่าการเปิดมันไม่ได้แบบ มันไม่ได้แบบเด๋อๆเหมือนภาคเหมือน patch ที่แล้วครับ patch ที่แล้วคือริมเส้นโอเข้าไปครับมีโอกาสล็อกลงหัวสูงมาก แต่ patch นี้ยังเปิดได้อยู่ครับ แต่ต้องอาศัยแบบความสามารถเพิ่มขึ้นครับอย่างเช่นแบบดูจังหวะตัววิ่งดีๆ ไม่ใช่ เอ อาร์ โอ เอ อาร์ โอ patch นี้ทำไม่ได้แล้วนะ แต่ถ้าเกิดเรายังเรายังมีแบบวิสัยทัศน์ vision ในการเปิดมองกองหน้าวิ่งดีๆ ก็ยังเปิดได้อยู่นะสำหรับเปิดโหม่ง patch นี้ครับ แต่แค่ว่ามันยากขึ้นครับ คือ patch ที่แล้วต้องบอกว่ามันง่ายเกินไปดีกว่า หัวข้อต่อมาอันนี้มีให้ดูไหมมีให้ดูว่าเขาปรับอะไรบ้างเนี่ย มากดดูกันได้ โอ้โห เรื่องเปิดโหม่งนี่เรียกได้ว่ามี สาม คลิปกันเลยทีเดียวครับ <laughs> มี สาม คลิปให้ดูกันเลยทีเดียว แล้วก็มีปรับสมดุลยิงไกล อันนี้ก็ยิงไกลนะ เอาเท่าที่เล่นมารีวิวสั้นๆ ก่อนที่จะไปดูไฮไลท์แล้วกัน ยิงไกลเนี่ยยังยิงได้อยู่นะ เพียงแต่ว่าตัวที่ยิงมันต้องเทพด้วยครับ ซึ่ง patch เก่าเนี่ยตัวที่ยิงไม่ต้องไม่ต้องเทพมากก็ได้ ขอแค่แบบมันเข้าเหลี่ยมเข้าข้อเข้ามุมตรงนั้นน่ะ โอกาสเข้าก็ค่อนข้างจะสูง ส่วน patch เนี้ยตัวไหนที่มันค่าพลังยิงไม่ได้ดีเท่าไหร่ ไม่ใช่ตัวโกงๆ อย่างพวกไอคอน พวกกุลลิตยูเซเคสโปอ่ะก็ยิงไม่ค่อยจะเข้าเลยนะ ยิงไกลครับ ปรับระยะการเข้าสกัดบอลแบบอัตโนมัติ ถ้าถามผมนะ ก็อย่างที่เขาเขียนบอกตรงนี้เลยว่ะ ว่ามันทำให้สกัดบอลง่ายก็คือช่วยผู้เล่นคีย์บอร์ดผู้เล่นใหม่อะไรเงี้ย คือบางคนที่แบบเพิ่งมาเล่นแล้วเจอเข้าบอลยากๆผมว่ามันก็แอบท้อเหมือนกันว่ะ เข้าบอลไม่เป็นโดนเลี้ยงไปยิง ห้าศูนย์ หกศูนย์ นะนะ แต่สำหรับบางคนก็ก็มีบ่นอยู่แล้วว่าโอ้โหบางทีมันก็เข้าบอลเก่งไปไอ้พวกกองหลังเก่งๆอ่ะแบบฟานดงฟานได Team of the Season นะเข้าบอลแบบโอ้โห มาจากข้างหลังแย่ไปเฉยอะไรอย่างงี้ครับ อันนี้ก็ มันก็ สองฝั่งอ่ะบางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบครับก็แล้วแต่กันไปนะแต่เขาอัปเดตมาแล้วนะ ปรับระยะการเข้าสกัดแบบอัตโนมัติมาดูหัวข้อที่หก ปรับปรุงการเปิดทะลุช่องถ้าเกิดหมายถึงสามเหลี่ยมพวกบอลทะลุช่องอันนี้ดีขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลยนะเท่าที่เล่นมาครับแล้วก็ลูกตักข้ามหัวตักข้ามหัวก็อย่าเรียกว่าโกงเลยเรียกว่าเอามาเล่นได้แล้วกันเพราะว่าแพทที่แล้วมันเล่นไม่ค่อยได้ครับซึ่งเอาจริงๆมันเล่นไม่ได้เพราะว่าส่วนใหญ่คนมันเล่นรับต่ำด้วยแหละเพราะว่าคนมันแพทที่แล้วมันต้องกันลูกโหม่งอะนะซึ่งรับต่ำมันก็ยังติดมาถึงแพทนี้ครับซึ่งถ้ามันรับต่ำอันนี้มันก็ตักไม่ค่อยข้ามเท่าไหร่ แต่ถามว่ามันเล่นได้ดีขึ้นกว่าแพทเก่าไหมมันเล่นได้ดีขึ้นกว่าแพทเก่านะไอ้ลูกตักข้ามหัวเนี่ยส่วนทะลุช่องบนพื้นอันนี้เล่นดีขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลยว่ะไอ้นักเตะอย่างแบบ ยูเซบิโอฮอตก็ได้อ่าแล้วก็เคสโปพวกหาช่องดีๆเนี่ย patch นี้เกิดอยู่นะ patch ที่แล้วอ่ะไอ้พวก เคสโปมันก็เก่งมากๆแล้วเว้ยแต่พอ patch นี้เนี่ยมันได้อัปเกรดเรื่องทะลุช่องมานี่โอ้โหร้ายกาจครับ แต่นักเตะบางตัวอย่างเช่นพวกดร็อกบาร์แบบนี้โอ้โหเล่นลูกแบบนี้ไม่ได้เลยนะด็อกบาร์ แอล เอช ที่ผมใช้อยู่ครับ patch ก่อนพวกด็อกบาร์มันไม่ต้องทำอะไรมากไง มันพักบอลแล้วก็ไปรอโหม่งครับแต่ patch นี้ พอมีเรื่องทะลุช่องเข้ามาพวกด็อกบาร์เนี่ยโอ้โหตกกระป๋องเลยนะในทีมผมอะด็อกบาร์บวกห้า แอล เอช ปรับปรุงการยิงปั่นโค้งอ้าวมาอ่านกันหน่อยในการอัปเดตรอบนี้นะ เขาบอกว่าเราได้ทำการปรับสมดุลยิงปั่นโค้งเพราะว่าการยิงปั่นโค้งนั้นแม่นยำและโกงเกินไป มีผลทำให้รูปแบบการทำเกมรุกของ FIFA เลยสี่นั้น ลดลงอย่างมาก ฮะ การยิงปั่นโค้งนั้นแม่นยำและโกงเกินไปมีผลทำให้รูปแบบการ อ่านให้จบก่อน เราจึงตัดสินใจปรับการยิงปั่นโค้ง อ๋อปรับสินใจการยิงปั่นโค้งให้โค้งมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมแต่การปรับครั้งนี้อยู่ในระดับปานกลางเพราะทางเราไม่อยากให้การยิงปั่นโค้งนั้นโกงแบบที่ผ่านมาคือ เอาที่ผมเข้าใจกันคือแพทก่อนน่ะเอาอย่างที่เล่นเลยอย่างที่เราเล่นกันน่ะมันยิงโค้งไม่ได้มันยิงแบบ สิบเข้าหนึ่งอ่ะ น้อยครั้งอ่ะที่จะยิงโค้งเข้า แล้วก็ยิงไกลมันดีกว่าไง patch ที่แล้วเลยไม่ไม่ค่อยมีคนยิงปั่นเท่าไหร่ครับ แต่พอมา patch นี้มันยิงปั่นโค้งได้ดีขึ้น แต่หลายๆคนบอกว่าโหยิงโค้งมันโกงมันโกง ผมว่าก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะ คือถ้าเกิดตัวที่เรายิงมันไม่ได้เทพมาก มันก็ยิงโค้งไม่ได้เทพมากนะ แต่ถ้าเกิดตัวที่เราใช้เป็นอย่างพวกโด อาร์ เก้า ซี อาร์ เซเว่น หรือไอคอนเกมลุกต่างๆ ยิงดี อันนั้นไม่แปลกนะที่มันจะยิงแบบโค้งโกงๆครับ เพราะว่าตัวมันเองก็โกงอยู่แล้ว แล้วก็มา buff เรื่องยิงโค้งทำให้ ยิงโค้งแลดูจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการจบสกอร์ที่ดีใน patch นี้ดีมากๆ แต่ผมก็ยังย้ำว่ายังไม่ถึงขั้นโกงว่ะ โอเคแหละ มันจะมีบางจังหวะที่รู้สึกว่า เออ มันก็เข้าง่าย แต่ในบางจังหวะก็แบบก็ไม่ขนาดนั้นมั้ง ปรับความเร็ว skill move อันนี้ก็เข้าใจง่ายๆเลยว่า skill เร็วขึ้นครับ ก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะ ไฮไลท์ประจำแมตช์ก็จบเกมแล้วมีไฮไลท์ให้ดูครับ ปรับปรุงประสิทธิภาพ ของการรับบอล เมื่อผู้เล่นรับบอลที่ส่งมาจะมีบางกรณีที่ผู้เล่นรู้สึกว่านักเตะต้องรอรับบอลนานเกินไป หรือถอยหลังเพื่อที่จะรับบอล อืม มันคนละอย่างกับที่ผมคิดอะนะ คือ คือถ้าเรื่องนั้นก็โอเคแหละ อาจจะรู้สึกว่ามันดีขึ้นเล็กน้อย คือไม่รอบอล แล้วก็ไม่ถอยหลัง ตอนรับบอล แต่ว่า มันอาจจะดีขึ้นนะ แต่อันนี้ไม่ค่อยเห็นชัดเท่าไหร่ แต่ว่าที่อยากให้ปรับคือแบบ ส่งมาแล้วมันจับบอลแบบล้านลั่นน่ะ แก้ได้ไหมเพื่อน ส่งมาแบบจับบอลแบบ อื้อหือ กูจะเล่นยังไงวะนะ แต่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ patch นี้มันอัพเข้ามานะ ต้องบอกว่าในวันที่ลงคลิปเนี่ย patch มันน่าจะอัพมาประมาณสักสองอาทิตย์แล้วครับ ถามว่าทำไมคลิปมันออกช้าจังก็ไปลองมาเลยแหละ ไปลองมาก่อนครับ ลองให้รู้ว่า patch มันเป็นอะไรยังไงครับ เดี๋ยวมาดูไฮไลท์กัน แล้วก็จะรีวิว patch ไปเรื่อยๆแล้วกันนะ หลังจากที่ไปดูกันแล้วว่าเขาอัปเดตอะไรกันไปบ้างนะ ที่เขาเขียนมา เอาเป็นว่าต่อไปนี้เป็นความรู้สึกของผมล้วนๆนะ ที่ได้เล่นนะถามว่ารีวิวเรื่อง patch เรื่องอะไรเงี้ยไปถามคนสักสิบคนก็อาจจะไม่เหมือนกันน่ะสิบคนครับมันก็แล้วแต่ความรู้สึกกันไปครับ แล้วก็แน่นอนแหละมันจะต้องมีคนที่แบบเฮ้ยชอบว่ะ คนที่แบบโอ้ ไม่มันเลยว่ะ มันต้องมีคนทั้งชอบทั้งไม่ชอบแบบพูดง่ายๆครับสำหรับ patch ใหม่ที่ อัพเข้ามานะสำหรับตัวผมผมว่ามันโอเคขึ้นนะเว้ยคืออย่างน้อยๆเนี่ยไอ้ลูกที่คนมันบ่นๆกันอย่างเช่นลูกหม่งลูกยิงไกลมันก็ ลดน้อยลงนะ ถามว่ายังหายหายไปเลยไหมก็ไม่นะ เปิดโหม่งยังเล่นได้อยู่ เพียงแต่ว่ามันก็อย่างที่บอกว่ามันไม่ได้ง่ายเหมือน patch ก่อนแล้วครับ แล้วก็ยิงไกลก็ถ้าเป็นตัวเทพๆยิงไกลดีๆก็ยังยิงได้นะ แต่ก็ต้องบอกว่าไม่ได้รู้สึกแบบหงุดหงิดเหมือน patch ที่แล้วนะ patch ที่แล้วอาจจะรู้สึกหงุดหงิดบ้างนะ เวลาเราโดนยิงไกลแบบ สมมติว่าเกมนั้นโดนแบบสามลูกเงี้ย <laughs> แบบตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะ โดนยิงไกลอะไรเงี้ย มาดู patch นี้กันนะในความรู้สึกของผมคืออย่างที่เห็นได้ชัดๆ ก็คือบอลทะลุช่องเนี่ยที่ใครหลายๆคนเนี่ยต้องบอกว่าชอบเล่นนะแบบพี่ครับขอแผนทะลุช่องหน่อยครับ ต้องบอกว่า patch นี้กลับมาพังงะดูจังหวะนี้ก่อนจังหวะเมื่อกี้เห็นปะผมพยายามจะเปิดนะแต่ดูมัน เปิดไปอย่างนั้นน่ะเล่นยังไงครับ ต้องบอกว่าโดน nerf ไปค่อนข้างเยอะนะเรื่องเปิดนะเรื่องมงอะเหมือนเดิมครับเรื่องเปิดอะโดน nerf ไปครับเปิดค่อนข้างยาก เมื่อกี้พูดถึงอะไรอ๋อทะลุช่อง อารมณ์แบบพี่ครับขอแผนทะลุช่องหน่อยครับ คือมันเป็นบอลที่ต้องบอกว่าสวยงามอะนะบอลทะลุช่องอะแบบเล่นสนุกอะ ก็ patch นี้กลับมาเล่นได้ดีทีเดียวนะสำหรับบอลทะลุช่องแล้วก็นักเตะที่ หาช่องเก่งๆค่อนข้างพังงาดขึ้นมากว่าเดิมครับยกตัวอย่างไปข้างต้นก็คือยูเซบิโอเคสโปเชฟเชงโกอะไรก็แล้วแต่นะที่มัน เก่งเรื่องหาช่องครับคือไอ้นักเตะอย่างเคสโป ยูเซโดอะไรพวกนี้คือ patch ก่อนนะเนี่ย มันแข็งแกร่งมงดีหาช่องดีมันเลย เก่ง พอมา patch นี้ไอ้เรื่องนั้นยังอยู่แต่ up up ขึ้นมาก็คือเรื่องบอลทะลุช่องครับต้องบอกว่า patch นี้นี่เอาเรื่องสุดๆไปเลยว่ะสำหรับนักเตะพวกนี้ครับที่หาช่องเก่งๆทั้งหลายแหล่นะเก่งขึ้นนะเก่งขึ้นกว่าเก่าครับแล้วก็พวกตัวพลิ้วๆถนัดแบบมี skill fitness shot ปั่นโค้งดีๆถนัดสองเท้า patch นี้ก็ค่อนข้างมาครับอันเนี้ยจังหวะเนี้ยมันเป็นลูกปั่นที่แบบ อาจจะดูเหมือนเข้าง่ายนะแต่ดูมุมนี้ก็ ก็แบบ คือนานๆทีมันจะมีลูกแบบนี้ครับอันนี้มันคือจังหวะไฮไลท์ไง มันมีหลายลูกที่ผมพยายามยิงปั่นมันไม่เข้าก็มีคือปั่นมันไม่ได้รู้สึกว่า มันโกงขนาดนั้นน่ะแต่ว่ามันอัพมาดีขึ้นกว่าเดิมนะในความคิดผมอะคือ patch ก่อนมันเล่นไม่ได้เลยอะ patch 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 ก่อนหน้านี้ ปั่นแบบ คือไม่ต้องไม่ต้องยิงดีกว่ายิงไกลยังโอกาสลุ้นเยอะกว่าครับแต่พอมา patch นี้ก็ค่อนข้างอัพมาดีขึ้นนะสำหรับเรื่องปั่นครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเขาไม่ได้เขียนบอกไว้นะแต่ผมแอบรู้สึกว่ามันดีขึ้นก็คือเรื่องการเบียดว่ะ ผมแอบรู้สึกว่า patch นี้มัน มันเบียดได้ดีกว่าเดิมทั้งรุกทั้งรับนะเวลาเราเป็นคนครองบอลในเกมรุกอย่างเงี้ยเราจะค่อนข้างเบียดได้น้ำได้เนื้อมากกว่า patch ที่แล้วนะอันนี้ผมแอบรู้สึกเหมือนกันนะ ไม่น่าจะคิดไปเองว่ะเพราะว่ามันหลายจังหวะมากๆครับที่ผมพยายามจะใช้ความแข็งแกร่งอย่างเช่นจังหวะนี้มาพอดีเนี่ย แล้วก็เข้ามายิงครับค่อนข้าง ตัวที่ครองบอลเนี่ยค่อนข้างจะบังได้ ได้ดีขึ้นกว่าแพทแพทที่แล้วนะในความคิดผมครับ แล้วก็เรื่อง เรื่องสองเท้าเนี่ยเอาจริงๆแผ่นนี้ดีนะ คือสังเกตเห็นว่านักเตะที่อัพมาหลังๆเนี่ยถนัดสองตีนเกือบหมดเลย อาจจะเป็นเพราะว่าผู้พัฒนาเขาก็เล็งเห็นเหมือนกันว่าเอ้ยสองตีนเนี่ยมันดีจริงนะ <laughs> มันดีจริงนะนักเตะที่ถนัดสองเท้าครับเพราะว่าปั่นเนี่ยถ้ามันถนัดแค่ขวาห้าซ้ายสี่เนี่ยผมว่าเวลาปั่นเท้าซ้ายมันง่อยนะเว้ย โอเคแหละมันขวาห้าซ้ายสี่จริงสมมติว่าเรายิงสักสิบผมว่ามันจะมีสักลูกสองลูกอะที่เท้าข้างที่มันถนัดสี่จะสำลิดผลนะนะ ขวาห้าขวาห้าซ้ายห้ามันเลยค่อนข้างขายดีว่ะแพทนี้นะสำหรับนักเตะหลายๆคนที่มันขวาห้าซ้ายห้าครับแล้วก็ขอสรุปหัวข้อประเด็นใหญ่ๆก่อนแล้วกันนะประเด็นใหญ่ๆในการอัพของแพทนี้นะเอาที่ผมสรุปมาให้แบบหัวข้อใหญ่ๆเลยคือเอาเรื่องเปิดโหม่งกันเปิดเปิดโหม่งคือยังยังเปิดได้อยู่ครับแต่ต้องอาศัยความสามารถเฉพาะตัวเพิ่มขึ้นเยอะหน่อยครับคือโหม่งยังเหมือนเดิมครับแต่เปิดยากขึ้น เรื่องยิงไกลโดน nerf ไปค่อนข้างเห็นได้ชัดนะไอ้พวก stat ยิงไม่ดีก็ยิงไม่ดีแล้วแต่ว่าไอ้ตัวเทพๆยังยิงได้อยู่ครับสำหรับเรื่องยิงไกลนะ แล้วก็ที่อัพเข้ามาดีๆเลยก็บอลทะลุช่องเล่นได้ดีขึ้น หลากหลายขึ้นครับบอลทะลุช่องคือ patch ก่อนหน้านี้มันโดนดักง่ายไปครับไม่ค่อยมีประสิทธิภาพนะบอลทะลุช่องครับ แล้วก็เรื่องการยิงปั่นก็อย่างที่เราเห็นเห็นนะอัพมาดีอยู่เพราะว่าก่อนหน้านี้ patch ก่อนมันปั่นไม่ได้เลย patch นี้ก็ค่อนข้างปั่นเข้าดีขึ้นกว่าเดิมแล้วกันผมไม่อยากจะใช้คำว่ามันง่ายนะเพราะว่าผมลองเล่นมามันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นว่ะ คือบางคนมันซื้อตัวระดับแบบ สามหมื่นสี่หมื่น ล้านมาแล้วมันยิงเข้าแล้วรู้สึกว่าโกงคือต้องเข้าใจด้วยว่ามันตัวแบบ สามหมื่นสี่หมื่น ล้านน่ะมันไม่ใช่ตัวแบบว่าร้อยสองร้อยล้านน่ะนึกออกใช่ปะ ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็น หลักๆที่เขาอัพมาก็มีประมาณนี้นะที่ผมสรุปให้เอออีกอย่างหนึ่งคือเรื่องเบียดว่ะอันนี้ผมอาจจะคิดไปเองนะแต่ผมรู้สึกจริงๆว่า patch นี้ค่อนข้างเบียดดีขึ้นกว่าเดิมนะค่อนข้างเบียดดีขึ้นกว่า patch เก่าครับค่อนข้างได้น้ำได้เนื้อ แล้วก็ส่วนคลิปเนี่ยก็ต้อง sorry เพราะว่ามันมาช้าผมไม่ได้มีเวลาเท่าเมื่อก่อนแต่ว่าถ้าเกิดใครอยากจะดูว่าเอ้ยยังอยากดูคลิปหรืออะไรอย่างนี้มาดูตอน stream สดได้นะก็ใน YouTube เนี่ยแหละครับตอนนี้นะก็ stream อยู่ใน YouTube ไปแหละเกือบทุกวันมาดูกันได้นะกดกระดิ่งกด Subscribe กดกระดิ่งไว้ก็จะแจ้งเตือนเด้งขึ้นมา แต่ถ้าเกิดมีความเคลื่อนไหวในการอัปเดต patch ยังไงหรือว่ารีวิวนักเตะเนี่ยผมกำลังคิดว่าจะเอายกไปอยู่ตอน stream ยังไงเรื่องนั้นเดี๋ยวว่ากันครับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง เจอกันคลิปหน้าครับผม เจอกัน